พระเพลิงในสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ไมในครั้งนี้ ในนามของคณะจัดงาน ก็ขออภัยกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกท่าน เพราะการจัดงานใหญ่นั้นดูแลอาจจะไม่ทั่วถึง เมื่อใจถึงใจแล้วอาตมาว่าขอให้ทุกคนมีความสุข กับการที่เราและท่านทั้งหลายได้มากระทำบำเพ็ญ หรือมีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของโรงทานหรือจัดเข้าของอะไรต่างๆมาทั้งหมดเนี่ย ก็ทุกคนมาด้วยใจ เรามาด้วยองค์หลวงปู่ของเรา ที่มีเมตตากับพวกเรา เพราะนั้นความเมตตาของหลวงปู่นั้นจะสถิตอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกท่านทุกคนอย่างแน่นอน เหมือนจอมปราชญ์ศาสดาเอกของโลก ได้มีเมตตาแด่สัตว์โลกโดยไม่มีประมาณ หลวงพระพุทธองค์นั้นเราก็ไม่เคยเจอพระองค์ แต่ทำไมเราศรัทธาในคำสอนของพระองค์ เพราะว่าคำสอนของพระองค์นั้น เมื่อประพฤติปฏิบัติตามแล้วพวกเรามีชีวิตที่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นการให้ทาน รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ในองค์หลวงปู่ไมอินทสิริก็เช่นเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นเรามาร่วมงานในครั้งนี้ ก็อย่าได้เสียใจ อย่าได้น้อยใจว่าไม่มีใครสนใจเรา บางครั้งเราต้องแสวงหาหรือสิ่งของอะไรต่างๆ เพื่อมาทำงานของเรานั้นให้สำเร็จ ใครจะเห็นหรือไม่เห็น ก็ขอให้เราจงน้อมเอาพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่พระองค์ทรงตรัสว่าปิดทองหลังพระ อย่างน้อยที่สุดก็ขอให้เราได้ระลึกถึงตรงนั้น แม้แต่พระองค์เองพระองค์ก็ปิดทองหลังพระ ใครจะรู้หรือไม่รู้ หัวใจของเราทุกท่านทุกคนก็รู้ดีว่าเรามาทำครั้งนี้เพื่อใคร เพื่ออะไร เพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณในองค์หลวงปู่ที่มีแด่พวกเราใช่ไหม แค่นั้นเกินพอแล้วญาติโยมทั้งหลายทุกท่าน เพราะนั้นอาตมาก็ดีใจ ดีใจทุกท่านทุกคนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ ในนามของคณะสงฆ์อาจารย์สมเกียรติ ที่เป็นรับภาระในหน้าที่การจัดทำเมรุ พวกเรียกว่าหาทุน และพวกลูกหลานลูกศิษย์ญาณุศิษย์ก็ได้มาร่วมกันทำ การทำดอกไม้การอะไรต่างๆทุกคนก็ทำด้วยหัวใจ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เขียวอาจารย์พรหมอะไรต่างๆพวกนี้ และอาตมาก็ขอกราบ คารวะแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ เช่นองค์หลวงปู่สมหมายคณะสงฆ์ ที่ได้มอบภาระหน้าที่ที่อาตมาได้ขอจัดทำหนังสือชีวประวัติ ในสี่ภาคขององค์หลวงปู่ไมอินทสิริ อาตมาถือว่าหนังสือเล่มนี้ก็คุยกับมหาเถรนาถว่า เป็นหนังสือที่สมบูรณ์มาก แล้วก็ อาจจะไม่มี อยู่ในเล่มอื่นๆบ้าง แต่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเป็นข้อมูลที่มาจากความเป็นจริงทั้งหมด ใช้เวลา 10 วัน ในการออกตามล่าประวัติ ขององค์หลวงปู่ไมทุกๆสถานที่ ทุกๆวัด ทราบข่าวจากญาติพี่น้องของหลวงปู่ไมว่าหลวงปู่ไมไปอยู่ณที่ใดบ้าง ย้ายไปที่ไหนบ้าง ไปอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่ พวกเราก็ตามไป ตามรอยขององค์หลวงปู่ไมเพื่อหาข้อมูล ทั้งหมด เพื่อมาพิมพ์หนังสือชีวประวัติอันแท้จริง นะเพราะฉะนั้นก็พวกเราทุกท่านทุกคนวันนี้วันพรุ่งนี้ อาตมาพร้อมทั้งทีมงาน จะแจกหนังสือให้กับญาติโยมทั้งหมด จำนวน 14,000 เล่ม นะหมดแล้วหมดกัน นะหมดแล้วหมดเลย อาตมาจะไม่เก็บเนื้อนั้นไว้แต่ว่า ถวายให้กับหลวงปู่สมหมายไว้500 เล่มที่เรียกว่าจะประมาณ 3,600,000 กว่าบาท ในการทำหนังสือครั้งนี้แต่ก็ไม่เยอะ แต่ทุกคนช่วยกันทั้งหมด ลูกศิษย์ของหลวงปู่ไมโยมวิรัต ซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่หลวงปู่ไมเมตตามากพูดให้อาตมาฟังอยู่เสมอ มาคอย support อาตมาว่าอาจารย์ค่าหนังสือขาดเท่าไหร่ผมขอปิดเอง อาตมาก็ดีใจจึงได้ทำหนังสือเล่มนี้ด้วยความสมบูรณ์ แล้วก็ ทุกคนก็ได้ร่วมบริจาคมา ตามจำนวนทั้งหมด ส่วนหนังสือก็คือส่วนหนังสือ ส่วน เจดีย์ที่อาตมารับปากว่าจะร่วมไปทำเจดีย์ถวายหลวงปู่ไมตั้งแต่หลวงปู่ไมยังไม่ได้ละสังขาร อาตมาก็รวบรวมปัจจัยได้2 ล้านกว่า ตอนนี้กำลังปูหินไว้เรียบร้อย นะชั้นบนของเจดีย์อุจจโยเจดีย์เนี่ยหรืออุจจยะเจดีย์เนี่ย ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ไมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะมีการเคลื่อนย้ายที่กำหนดไว้ ว่า 11 โมงเราก็ขอให้เป็น 11 โมงโดยตรง นะจะไม่ก่อนจะไม่หลังว่า 11 โมงใครจะมาทันหรือไม่ทันนั้น ก็ขอให้พวกเราทีมงานเนี่ย 11 โมง 40 นาทีก็ขอให้เราเตรียมพร้อมเคลื่อนเอาของออกเพื่อจะนำสรีระแต่ก่อน 11 โมง 40 นาที 45 นาทีเนี่ยอาตมาขอ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีพรรษาน้อยกว่าองค์หลวงปู่ไมอินทสิริ เพื่อได้น้อมถวายสักการะขอขมาอัญเชิญสรีระหลวงปู่ไมอินทสิริไปยังฌาปนสถานเมรุชั่วคราว ที่ได้จัดเตรียมไว้ พร้อมทั้งประชาชนทั้งหมดจะได้ร่วมกัน กล่าวคำขอขมา เมื่อเราขอขมาเสร็จเรียบร้อยแล้วอัญเชิญไปแล้ว ทุกคนอาตมาขอให้ทุกคนนั้น นะพนมมือขึ้นแล้วก็เดินตามไป เราจะไม่คุยกันไปด้วยความสงบ ความสงบเท่านั้นแหละใจถึงใจนะใจของเราจะถึงใจ ถึงใจของหลวงปู่เช่นเดียวกัน
ก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ใหม่อินทสิริ ไปยังเมรุมาตรชั่วคราว วัดป่าเขาภูหลวง อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ครูบาอาจารย์และ ลูกศิษย์ลูกหา ตลอดจนพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานในวันนี้พร้อมใจกันน้อมกราบขอขมา ต่อองค์หลวงปู่ใหม่ ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายนำสรีระสังขารขององค์หลวงปู่ใหม่ไปยังเมรุมาตรชั่วคราวต่อไป
หญิงก็คุกเข่าราบเนาะ นายทหารเลยนี่
อยู่ข้างบนก็ได้เหมือนกันครับผม
หลวงปู่ผลมาบอกว่าไม่ได้มา ไอ้หลวงพ่อชินทำเลยว่างั้นเอา นี่เลยนั่งเลยนั่งแถวนี้เลย นั่งอยู่บนพรมอย่างเดียวครับ ข้างล่างให้เป็นหน้าที่ของโยมครับโยมมานั่งแถวเลย ทั้งหมดเท่าไหร่
พวกเราเงียบนะต่อไปครูบาอาจารย์ก็จะทำการทำพิธีขอขมา
ต่อไปขอโอกาสองค์หลวงปู่ ศรีนะครับผมแล้วก็หลวงปู่ดำนะครับ แล้วก็ สวัสดีกับหมู่เพื่อน สาธรรมิกะทุกรูปเจริญพรบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ก่อนที่เราและท่านทั้งหลายจะได้อัญเชิญสรีระสังขารขององค์ใหม่อินทสิริ ไปจากศาลา ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ในครั้งนี้ ไปยังณสถานที่ เมรุชั่วคราวที่เราได้ทำกัน หรือฌาปนสถานชั่วคราว ที่จะเป็นสถานที่เผาสรีระของหลวงปู่ในวันพรุ่งนี้ ก็ขอให้พวกเราทุกท่านทุกคนจงน้อมเอากายวาจาและใจ เป็นดังภาชนะอันมีค่า พร้อมทั้งแทนดอกไม้และเทียนธูป เพื่อกราบสักการะ ขอขมา ในองค์หลวงปู่ไมอินทสิริ นะเพื่อจะได้อัญเชิญสรีระสังขารนั้นไปยังสถานที่ ที่เราได้จัดเตรียมไว้คือฌาปนสถานชั่วคราวณบัดนี้ เมื่อลูกหลานได้กราบแล้ว ได้นำดอกไม้และเทียนธูป และกายวาจาใจ แทนเครื่องสักการะทั้งหลาย กราบขอขมาหลวงปู่ไมอินทสิริ เมื่อกราบแล้วขอขมาแล้วขอดวงจิตของหลวงปู่นั้นจงโปรดเมตตาอโหสิกรรม ใดๆที่เกิดขึ้นจากกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดี นะทั้งในอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีก็ขอให้หลวงปู่นั้นจงโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้ลูกหลานทุกท่านทุกคน พ้นจากมลทินเครื่องเศร้าหมองใดๆทั้งสิ้นทั้งกายวาจาใจเพื่อจะได้รับความบริสุทธิ์อโหสิกรรมหลวงปู่แล้วพระลูกพระหลานโยมลูกโยมหลานจะได้ประกอบอาชีพในทางธรรมก็ตามทางโลกก็ตามจะได้มีความสำเร็จนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปณบัดนี้ พร้อมกราบ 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 ครับว่านะโมสามจบก่อนนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพานมกรังกโรมะเส โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ใครมีดอกไม้ถือดอกไม้นะครับผม เอามือกราบขอขมา พร้อมกันนะครับ ว่าพร้อมกันเลยเนาะ มหาเท เร ปมาเทนะ ดาวารตเยนะกตัง สัพพังอปราทังขมตุโนพันเต มหาเท เร ปมาเทนะ ดวารัตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเทนะ ดวารัตเยนะกตัง สัพพังอัปปราทังขมตุโนภันเต เอาดอกไม้มาวาง พระมอบแล้วนะครับ แล้วก็ว่าขมามะภันเตพร้อมกันนะครับ พร้อม กราบ ขมามะภันเต กราบ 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 ครับ โยมที่อยู่ตามเส้นทางนะ อัญเชิญสรีระหลวงปู่ออกไปแล้ว ขอให้ทุกคนจงให้ความเคารพในการอัญเชิญสรีระหลวงปู่โดยการนั่งลง แล้วก็พนมมืออยู่เฉยๆข้างทางห้ามเดิน